สวัสดีครับผมคู่ประเดี่ยวพกพานะครับวันนี้ผมมินบารยองจะพามาดูตารางฝึกปูพื้นฐานทั่วร่างกายของน้องแมนนะครับหรือว่าน้องแมนฟิตนะก็น้องเขาทำช่องอยู่ช่องแมนฟิตนะครับอย่าลืมไปติดตามกันด้วย ก็เริ่มต้นเลยนะครับกับท่าดึงข้อเกร็งตัวตรงนะทุกคนท่านี้เป็นรูปแบบการฝึกดึงข้อเพื่อต่อยอดการฝึกท่ายาก streetworkout นะครับเป็นการฝึกดึงข้อขึ้นลงนะครับในขณะที่ผู้ฝึกต้องพยายามเกร็งลำตัว หรือว่าเกร็งแกนกลางลำตัวให้ตรงด้วยนะครับผมและต่อเนื่องกับท่าที่สองนะครับเป็นท่าฝึก L-sit บาร์เดี่ยวนะก็เป็นท่าฝึกพัฒนากล้ามเนื้อซิกแพคและแกนกลางลำตัวนะครับรูปแบบการฝึกปูพื้นฐานแกนกลางลำตัวของกีฬา streetworkout นะครับผมก็จะเน้นให้ฝึกประมาณนี้นะครับผมไปยาวๆต่อเนื่องกับท่าที่สามนะครับเป็นท่าฝึก dip บาร์คู่แบบกางสะบักนะครับก็รูปแบบการฝึกพัฒนากล้ามเนื้อหัวไหล่หน้าอกหลังแขนนะครับในท่าฝึก dip ไปพร้อมๆกับการฝึกกางสะบักเพื่อรับน้ำหนักตัวใน weight เริ่มต้น ต่อเนื่องกับท่าที่สี่นะครับเป็นท่าฝึก L-sit บาร์คู่รูปแบบการฝึกจะเน้นไปที่การพัฒนากล้ามเนื้อซิกแพคและแกนกลางลำตัวนะครับไปพร้อมๆกับการฝึกกล้ามเนื้อช่วงด้านบนนะในการฝึกคุมตัวให้นิ่ง ขณะที่เราเคลื่อนไหวร่างกายอยู่นะครับผมสำหรับท่าต่อไปนะครับเป็นท่าที่ห้าของตารางคือท่าฝึกวิดพื้นกางสะบักนะครับการฝึกปูพื้นฐานนะครับโฟกัสกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกาย ในขณะที่เราฝึกวิดพื้นหรือว่าฝึกดันขึ้นลง แล้วก็ฝึกกางสะบักด้วยนะครับผมก็ตรงนี้เป็นพื้นฐานเริ่มต้นที่ผู้ฝึกหรือว่ามือใหม่ควรจะฝึกให้ได้ก่อนที่จะฝึกท่าอื่นเลยนะครับโอเคกับท่าที่หกนะครับเป็นท่าฝึกกระโดดตบท่าฝึกท่าฝึกที่เอาไว้เช็คความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหัวใจ หรือว่าเอาไว้ฝึกพัฒนากล้ามเนื้อหัวใจนะครับผมในตาราง การปูพื้นฐานนะครับจะช่วยให้พื้นฐานร่างกายของเราแข็งแรงนะครับแล้วก็จะช่วยให้เรามีเทคนิคการฝึกหรือว่าการโฟกัสกล้ามเนื้อส่วนต่างๆนะครับใน weight เริ่มต้นมาแล้วนะครับสำหรับตารางนี้ก็เป็นเคล็ดลับในการฝึกตารางพื้นฐานนะครับที่เพจอื่นไม่มีใครสอนแน่นอนนะครับก็เพจเรานี่จะเน้นสอนมากๆนะครับสำหรับตารางพื้นฐาน มันก็จะช่วยทำให้คุณไม่ต้องไปฝึกอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ